สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์แบบฉบับพิเศษพิเศษของชาวราศีเมษในช่วงพระราหูย้ายกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พระราหูย้ายในวันที่ สามสิบ มีนาคมปี สองห้าหกห้า นะคะ ย้ายครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีกันเลยค่ะ ย้ายจากราศีพฤษภไปเข้าสู่ราศีเมษกันนะคะ การย้ายพระราหูครั้งนี้เป็นการย้ายที่มีความสำคัญมากค่ะ ต่อดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ จะส่งผลมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลต่างกันออกไปนะคะ ทุกๆครั้งที่พระราหูย้ายนะคะ จะเกิดเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ทั้งพระราหูฝ่ายดีและพระราหูฝ่ายร้ายค่ะ ถ้ารู้จักพลิกแพลงนำไปใช้เกิดประโยชน์นะคะ จะเกิดความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดกันเลยค่ะ รวยแบบไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านพระราหูฝ่ายดีนะคะ จะส่งผลต่อความเฉลียวฉลาดค่ะ การพลิกแพลงเอาตัวรอดเก่งมากค่ะ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีนะคะ มีเสน่หามากในการค้าขาย มีวิธีแก้ไขปัญหากลยุทธ์เคล็ดลับใหม่ๆแปลกๆนะคะ นำสมัยไม่เหมือนใครนะคะ จนบางครั้งเกินล้ำสมัยกว่าใครๆเลยค่ะ มองการไกลมากค่ะ ความคิดมีการวางแผนล่วงหน้าไว้เสมอๆนะคะ ทั้งธุรกิจต่างๆ ออนไลน์ด้วยก็ทำได้ดีนะคะ งานที่ทำเป็นทีม งานต่างประเทศ งานทางไกลนะคะ การแสดงต่างๆ ดังปังมากๆค่ะ งานสีเทาๆจะโดดเด่นมากๆค่ะ ส่วนพระราหูฝ่ายร้ายนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันสักหน่อยนะคะ จะส่งผลต่อการลุ่มหลงมัวเมาค่ะ ความเชื่อ ความคิดเข้าข้างตัวเอง ขาดสติ ขาดการไต่ตองก่อนทำเด่นมากค่ะ เวลารักก็รักมาก ชอบก็ชอบมากมายค่ะ หลงก็หลงมากจนเกินไปค่ะ ส่วนมากจะเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ อารมณ์นำทางเสมอค่ะ นิสัยก็ออกกวนๆอยู่นะคะ ทำอะไรก็ชอบทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองหรอกค่ะ ผิดฟ้าผิดแปลกแหวกแนวไปจากเขาหมดละค่ะ พระราหูจะส่งผลในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่การย้ายพระราหูในครั้งนี้นะคะ จะส่งผลด้านดีให้คุณกับทั้ง สิบสอง ราศีมากกว่านะคะ แต่ละราศีก็แตกต่างกันออกไปค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ สำหรับชาวเมษนั้นนะคะ พระราหูย้ายเข้ามาทับตัวนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะมีโชคมีลาภค่ะ มีความบังเอิญ ความพอเหมาะพอเจาะกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเสมอๆ ดังนั้นการย้ายของพระราหูในครั้งนี้ จะส่งผลด้านดียิ่งต่อชาวเมษทั้งหลายแหล่ละค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการของงานนะคะ การงานจะปรับตัวดีขึ้นค่ะ งานจะเยอะและหนักขึ้นนะคะ หรือว่าจะมีภาระหน้าที่ไฟบังคับค่ะ ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยค่ะ ต้องได้เข้าไปจัดการ ได้ไปรับผิดชอบ เหนื่อยและหนักอยู่นะคะ แต่ก็ต้องทนนะคะ เพราะต้องการผลักดันให้เกิดความสำเร็จ และก็เพื่อรายได้ผลประโยชน์ที่มีเข้ามาค่ะ เพราะว่ารายจ่ายเจาะคิวรออยู่แล้วค่ะ มีรายจ่ายเป็นตัวบีบบังคับอีกต่อหนึ่งนะคะ แต่พอพระราหูย้ายเข้ามาทับตัวนะคะหนึ่งนะคะ จะมีโชคลาภค่ะ หรือมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับงานเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของการเลือกงาน จะเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ มีงานเข้ามาให้เลือกให้ได้ทำมากขึ้นนะคะ บางทีโอกาสจะเข้ามาจนแทบจะทำไม่ทันนู่นละค่ะ รับไม่ไหวจนเสียดายเลยล่ะค่ะ แต่ว่าก็ต้องเลือกอันใดอันไหนที่ตัวเองชอบ อันไหนที่ถนัดที่สุดนะคะ จะอยู่ในลักษณะแบบนั้นนะคะสองค่ะ คำว่าโชคลาภก็เหมือนกับคำว่าโชคดีค่ะ ลองสังเกตดู ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม หกห้า นะคะ ไปจนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หกหก ค่ะ จะมีความบังเอิญหรือว่าความโชคดีเข้ามาค่ะ โดยที่ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้วางแผนมาก่อนค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ บางทีก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าวันข้างหน้างานที่คุณทำ ที่คุณจับอยู่นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่พอทำทำไปนะคะ อยู่ดีๆ บูมขึ้นมาค่ะ พูดแตกขึ้นมาซะงั้นนะคะ จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ อาจจะดังเปี้ยงป้างอย่างกระทันหันค่ะ จะเป็นอย่างนั้นได้นะคะ หรืออาจจะลงทุนไปกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีการเก็งกำไรนะคะ และดูสินค้าตัวนั้นนะคะ ก็มีมูลค่า มีคุณค่าราคาดีขึ้นค่ะ นำมาขายออกไปกินส่วนต่างได้เยอะขึ้นค่ะ มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวเมษบางคนนะคะ หรือหลายๆท่านจะมีความเครียด มีความกังวลอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ จะเกิดเหตุอะไรก็ไม่รู้เนาะ ชีวิตจะเกิดความผันผวนค่ะ หรือว่าวุ่นวายอะไรบางบ้างอีกก็ไม่รู้นะคะ กล่าวว่านะคะ ดวงดาวจะมีคุณอนันต์มากนะคะ คือทั้ง สิบสอง ราศีท่านจะให้คุณมากค่ะ จะมีแค่ราศีพฤษภกับราศีเมษ แค่สองราศีที่พระราหูท่านค่อนข้างที่จะให้คุณอยู่พอตัวนะคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ เป็นทีของชาวพฤษภนะคะ และลองไปถามชาวพฤษภดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้โชคจะเป็นเรื่องของการทำงานของชาวพฤษภนะคะ เข้ามาแทบตลอดทั้งปีนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะในงานในลักษณะของการกินตามน้ำ กินนิ่มๆ กินง่ายๆ สบายๆค่ะ จะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะคะ ปีนี้จะเป็นทีของชาวเมษแล้วล่ะค่ะ ชาวเมษจะพิเศษกว่าเยอะเยอะไปอีกค่ะ เพราะว่าพระราหูท่านมาจากเรือนราบนะคะ และลาภนั้นก็จะส่งผลค่อนข้างที่จะเป็นวงกว้างมากค่ะ ทั้งโอกาสทางการงาน ทั้งโชคลาภดีในเรื่องของเงินนะคะ และยังโชคลาภในเรื่องของความรักด้วยนะคะ และพระราหูส่งเสริมยิ่งนะคะ จะทำให้ชาวเมษนั้นยิ่งมีกำลังมากนะคะ จะมีความมุ่งมั่นมากเป็นพิเศษค่ะ ในการที่จะทำอะไรก็ตามนะคะ แต่ละสิ่งแต่ละอันแต่ละอย่างจะมีความมุ่งมั่นมากค่ะ หากคิดอยากจะทำอะไรจะมีความแน่วแน่มากค่ะ เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่หรอกนะคะ ลองเอาไปสังเกตดูค่ะ พระราหูนี้นะคะ ก็ยังหมายถึงความเฉลียวฉลาดด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อความเฉลียวฉลาดในการแก้ไขปัญหาสามารถที่จะพลิกแพลงสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีนะคะ มีไอเดียแปลกๆใหม่ๆแหวกแนวออกไปนะคะ ได้ทดลองทำทดลองใช้บวกกับความโชคดีที่มีอยู่แล้วในตัวนะคะ จะยิ่งส่งผลดีค่ะ ชีวิตจะมีความเจริญรุ่งเรือง หยิบจับอะไรมันก็จะมีความก้าวหน้าและมีความสำเร็จนั่นแหละค่ะ แต่จะเป็นช่วงของการออกผจญภัย เป็นช่วงแห่งการเรียนรู้ และก็ได้เปิดหูเปิดตาทดลองทำอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่ตัวเองนั้นเคยอยากจะทำนะคะ แต่ก็ยังไม่กล้าทำเลยค่ะ ยังไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ เส้นทางแปลกใหม่มากมายจะถูกเปิดออกแล้วให้เห็นนะคะ จะได้ลงมือทำด้วยชีวิตจะเต็มไปด้วยสีสันนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีการลุ้นบ้าง ตื่นเต้นบ้าง ให้เลือดในสมองในหัวใจได้สูบฉีดนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังมีความโชคดีอยู่นะคะ ก็บอกแล้วไงคะว่างานไม่ขาดมือเลยค่ะ แต่บางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ที่เปลี่ยนงานงานใหม่นะคะ ไม่ใช่ว่างานเดิมไม่ดีหรอกนะคะ คือมีโอกาสดีๆ ดีกว่าเดิมนั้นเข้ามาค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นไปมากเท่าตัวเลยนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานย้ายงานหรอกค่ะ แต่โชคดีจะได้เข้ามาในรูปแบบอื่นแทนค่ะ อย่างเช่นจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จะได้ย้ายแผนกเปลี่ยนสถานที่ทำงาน แต่พอมีการปรับเปลี่ยนดูแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าชาวเมษนี้อาจจะได้รับผลประโยชน์ไม่น้อยในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เลยล่ะค่ะ บางคนจะได้มีมิตรสหาย มีเพื่อนที่สนิท พูดคุยถูกอกถูกคอถูกใจนะคะ ทำงานด้วยกันส่งเสริมซึ่งกันและกัน และช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีโชคดีบางอย่างที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามอบให้นะคะ อย่างลับๆนะคะ จะมีการช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังคุณ คอยผลักดันคุณ มอบเงินลับๆ หรือมอบทุนบางอย่างให้คุณเอาไปทำทุนต่อค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ ยังรวมไปถึงความโชคดีในเรื่องของสินเชื่อด้วยค่ะ หากใครที่วางแผนจะกู้เงิน หรือว่าขยับขยายเพิ่มเติมหนี้เพื่อธุรกิจ เพื่อซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน มีโอกาสจะทำได้สูงในช่วงนี้ค่ะ หลายคนก็จะได้เดินทางไกลด้วยนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางก็เพราะเรื่องของการของงานนั่นแหละค่ะ แต่จะมีความโชคดีในการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าการเดินทางนั้นจะนำพาคุณให้ไปเจอโอกาสดีๆที่อยู่ทางไกลค่ะ ในบางท่านจะมีโอกาสที่จะได้จับงานใหญ่นะคะ งานสำคัญหรืองานที่เป็นผลประโยชน์ของตัวคุณค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นงานในลักษณะแบบแวบๆไวๆนะคะ เป็นช่วงเป็นจังหวะค่ะ เป็นโอกาสดีของคุณคว้าไว้ให้ทันนะคะ จะสร้างรายรับรายได้ให้แก่คุณได้มากไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ พระราหูคือมายาคือการแสดงคือสังคม คือการลุ่มหลงนะคะ การที่พระราหูของชาวเมษคือลาภค่ะ ลาภทับตัวนะคะ จะมีเสน่ห์มากค่ะ เป็นคนช่างพูด ช่างเจรจาเข้าสังคมได้ง่ายๆค่ะ มีเพื่อนเยอะสังคมกว้าง จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นการติดต่อการงานหรือการค้าขายสายป่านนะคะ connection ต่างๆค่ะ ค่อนข้างที่จะดีเป็นพิเศษเลยนะคะ ต่างก็ล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จโดยเฉพาะใครที่ทำงานด้านออนไลน์ งานด้านวงการมายาการแสดงค่ะ หรือว่างานอะไรก็ตามที่ต้องขายหน้าตา ขายเครดิต ขายความเชื่อถือค่ะ ความเชื่อถือเชื่อมั่นให้แก่ตัวเองค่ะ จะมีความสำเร็จเป็นพิเศษเลยค่ะ จะหาเงินได้ง่ายได้คล่องขึ้นค่ะ จะมีกลเม็ดเคล็ดลับเฉพาะตัวเฉพาะทางของคุณนั่นแหละค่ะ ในการสร้างรายได้สร้างผลประโยชน์แบบง่ายๆเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนค่ะว่าโชคลาภทับตัวนะคะ คนไม่มีคู่จะเจอคู่แล้วนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังรักซ้อนซ่อนเงื่อนให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าโชคบางอย่างหรือว่าลาภบางอย่างบางทางนะคะ อาจจะมาพร้อมกันกับความทุกข์ค่ะ หรือเขาเรียกว่าทุกขลาภนั่นแหละค่ะ ไม่ได้บอกว่าชาวเมษทุกคนนะคะ จะมีรักซ้อนแต่ด้วยอำนาจของพระราหูนั้นจะส่งผล ชาวเมษจะเป็นคน friendly ค่ะ มีเสน่ห์มาก คนเข้าหาสนิทได้ง่าย ทั้งชายและหญิงสังคมเยอะค่ะ เดินทางบ่อยๆไปๆมาๆอยู่บ่อยครั้งนั่นแหละค่ะ ไหนจะมีความลุ่มหลงเข้ามาอีกนะคะ ดังนั้นการมีคู่มีโอกาสเข้ามาสูงมากๆค่ะ หรือว่ามีคนรัก มีคนคุย มีคนมาสานสัมพันธ์ มีโอกาสสูงมากนะคะ ถ้าเป็นคนโสดจะดีมากเลยล่ะค่ะ จะมีคนเข้ามาหาเยอะค่ะ แล้วก็จะได้สานสัมพันธ์กับใครหลายๆคนด้วยนะคะ จะได้คบได้หาดูใจกัน ศึกษาดูใจกันไปกับใครหลายๆคนนะคะ เน้นนะคะ หลายๆคนเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณนะคะ เขาจะนำพาโชคลาภ นำพาโอกาสดีๆ เข้ามาสู่ตัวคุณอยู่พอประมาณอยู่นะคะ แต่กับคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นนะคะ ขอให้ระมัดระวังค่ะ ระมัดระวังความ friendly ความใจดี แล้วระมัดระวังเสน่ห์ของตัวเองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะนำพาความวุ่นวายเข้าสู่ครอบครัวค่ะ ก็พูดกันในส่วนที่ดีให้ฟังบ้างแล้วนะคะ พระราหูถึงแม้ว่าท่านจะให้คุณต่อชาวเมษมาก ยังไงก็ตามค่ะ พระราหูก็คือพระราหูวันยังค่ำนะคะ ยังต้องเฝ้าระมัดระวังอยู่ค่ะ พระราหูในจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ หนึ่งค่ะ คือด้านอารมณ์ค่ะ ใจใหญ่มาก ฆ่าได้หยามไม่ได้ค่ะ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมากค่ะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ หากใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาจะเกิดประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากแก่ชาวเมษเลยล่ะค่ะ แต่ในบางครั้งบางจังหวะนะคะ ก็ต้องรู้จักถอยเป็นนะคะ ต้องฝึกไว้นะคะ นับหนึ่งถึงสิบ นับหนึ่งถึงร้อยไว้ให้คล่องค่ะ ท่องยุบหนอพองหนอไว้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ อย่าตัดสินในขณะที่อารมณ์มันยังร้อนๆอยู่นะคะ ด้วยอารมณ์ที่มันร้อนๆขึ้นนะคะ และพวกขี้หงุดหงิดนี่แหละค่ะ จะรู้สึกว่าบางครั้งจะมีคนพูดไม่ค่อยเข้าหูเยอะไปหมดค่ะ หากได้ยินก็อาจจะไปทักทายกันบ้างละค่ะ จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากนะคะ เพราะอาจจะเกิดเรื่องขึ้นได้ค่ะ ก็ตามมาด้วยปากเสียงนะคะ โดยเฉพาะกับคู่ครองคนรักคนใกล้ตัวนี่แหละค่ะ จะมีปากเสียงกันบ่อยๆขึ้นได้นะคะ ลักษณะเหตุที่จะเกิดก็มาจากชาวเมษเองนั่นแหละค่ะ เป็นสาเหตุหลักนะคะ ถ้าไม่จับผิดขุดคุยหาประเด็นดราม่าขึ้นมา กัดจิกกัน การพูดการจาก็ออกจากกวนๆตีน กวนๆประสาทพอสมควรอยู่นะคะ จุดนี้ต้องเตือนไว้ก่อนเลยค่ะ ก็ดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกันนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ความลุ่มหลง ถามว่าลุ่มหลงอะไร ก็ต้องบอกว่าทุกๆเรื่องเลยล่ะค่ะ ค่าใช้จ่ายในลักษณะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะใช้เงินนะคะ ใจใหญ่ใจป๋าใช้เงินหนักมือด้วยนะคะ การลงทุนหรือว่าทำอะไรก็ตามหากมีคนชักชวน ขอให้ศึกษาให้ดีก่อน อย่าใจร้อน อย่ารีบเร่งนะคะ ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ ไม่สำเร็จนะคะ แต่จะสะดุดได้หรือว่าล่าช้า หรืออาจจะเกิดความเสียหายนะคะ มีรายจ่ายเพิ่มเติมเข้ามามากกว่าเดิมค่ะ เอาเป็นว่าจะทำอะไรก็ขอให้ฟังความคิดเห็นของคนข้างๆบ้างค่ะคุณมีคนดีๆอยู่ข้างๆเสมอๆนะคะ คนที่รักคุณค่ะ หวังดีกับคุณด้วยใจจริงนะคะ คอยอยู่เบื้องหลังอยู่นะคะ ขอให้ฟังเสียงเขาด้วย อย่าคิดแค่ว่าเป็นแค่คำบ่นคำด่าคำที่น่ารำคาญนะคะ เพราะสุดท้ายแล้ว หากคุณสะดุดล้มขึ้นมานี่แหละค่ะ เขาคนนี้แหละค่ะที่คอยช่วยคอยพยุงคุณตลอดค่ะแล้วจะมีพวกอารมณ์อ่อนไหวง่ายๆด้วยจุดนี้นะคะ ก็อาจจะมีเข้ามาเพิ่มเติมค่ะ สังเกตดูนะคะ อารมณ์จะโกรธง่าย ขี้น้อยใจบ้าง บางทีก็ชอบวีนแตกค่ะ เพราะว่าอยากจะเป็นที่สนใจหรือเป็นคนสำคัญนะคะ บางทีก็ร่าเริง บางครั้งก็หดหู่ หลายอารมณ์ หลายความรู้สึกนะคะ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่ข้างๆเขาจะปรับตัวไม่ทันหรือว่างงๆได้ค่ะ และอีกเรื่องนะคะ เรื่องน้ำหนักค่ะน้ำหนักจะขึ้นด้วยนะคะ สาวๆ ระวังโรคอ้วนจะถามหานะคะ ก็ดูแลรักษาหุ่นตัวเองหน่อยก็แล้วกันนะคะ และสุดท้ายก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ดูๆแล้วว่าไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงมากนักหรอกค่ะ แต่ใครที่มีโรคประจำตัวเก่าๆ ที่เป็นๆหายๆ รักษาไม่ขาดหายขาดสักทีนะคะ ก็จะมีกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ โดยรวมถือว่าดีมากกว่าเสียนะคะ ถ้าจะเสียก็ให้ระมัดระวังที่ตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะ เป็นหลักค่ะโชคลาภนั้นดีอยู่แล้วค่ะ ตัวเองอย่าทำให้งานใหญ่เสียก็แล้วกันนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ คุณก็อย่าแข็งจนเกินไปเท่านั้นล่ะค่ะ มีอะไรก็รับฟังคนข้างๆเขาไว้บ้างนะคะ หรือว่าพยายามหาที่ปรึกษา ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน อย่าแข็งจนเกินไปค่ะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีประเด็นกัดจิกกันอยู่บ้างค่ะ แต่ถ้าควบคุมอารมณ์ได้รู้จักอ่อนน้อมผ่อนปลนบ้างนะคะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากหรอกค่ะ เป็นปัญหาเรื่องผัวผัวเมียเมียภายในครอบครัวนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรมากมายยกเว้นแต่ว่าถ้าไม่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามานะคะ ก็ระมัดระวังก็แล้วกันค่ะ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ พระราหูย้ายครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีนะคะ ในวันที่ สามสิบ มีนาคม หกห้า ค่ะ ซึ่งเป็นคำพยากรณ์สำหรับพระราหูย้ายกันนะคะ จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ แต่ทิศทางโดยรวมจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ฝากติดตามดวงรายเดือนมีนาคมใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีเมษที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ถึงแม้จะฉีดวัคซีนแล้วเราก็ต้องระมัดระวังค่ะ ออกไปข้างนอกเน้นเลยค่ะ ปิดแมสด้วยนะคะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน